สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golffy Channel ในรายการ กอล์ฟฟี่พาทัวร์ ใน อี พี นี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวมามูเตรูกับวัดดังอีกแห่งในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่มีความเชื่อเรื่องราวความสัมพันธ์กับองค์พญานาค จอมนาคา นักรบทรงพลัง มีพละกำลังมหาศาล มีพระนามว่า นาคราชองค์ดำ ณ วังพญางูใหญ่ ที่วัดภูยอดรวย อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีครับ บรรยากาศบริเวณของวัด ที่อยู่บนภูเขา มีต้นไม้ มีธรรมชาติ ร่มรื่น วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆครับ ก่อนที่เราจะลงไปกราบนาคราชองค์ดำ เราจะพบกับพระพุทธรูป หลวงพ่อยอดรวย หนึ่งร้อยแปด พระองค์ เจดีย์พระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ ประดิษฐานอยู่ลานหิน หน้าผาของภูเขา และตามบริเวณโพรงผนังถ้ำ หรือซอกหิน จะมีพระพุทธรูป องค์เทพ หรือองค์พญานาค ให้เราเข้าไปกราบสักการะขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนได้เลยครับ เมื่อเราทำการสักการะขอพรบริเวณนี้จนอิ่มใจแล้ว เราก็เดินลงไปกราบนาคราชองค์ดำกันต่อ ที่อยู่ด้านล่าง ต้องเดินประมาณ สามร้อย เมตรครับ ถ้าใครไม่สะดวกเดิน ทางวัดมีรถบริการนักท่องเที่ยวรับส่งถึงหน้าทางลงองค์พญานาคองค์ดำกันเลยครับ แต่มีค่าบริการคนละ สิบ บาท แต่ถ้าใครไหวอยากเดินเพื่อชมธรรมชาติของวัด บวกกับออกกำลังกาย เพิ่มแรงศรัทธาก็เดินได้ครับ แต่แนะนำว่าอย่าลืมพกร่ม น้ำดื่ม ยาดม ไว้ด้วยนะครับ เพราะทางเดินมีความยากลำบากเล็กน้อย และไกล บวกกับอากาศร้อนด้วยครับ เราก็เดินเข้ามาถึงหน้าบริเวณวังพญางูใหญ่ ขององค์นาคราชองค์ดำกันแล้วครับ เราจะพบกับธารน้ำและบ่อน้ำ รู้สึกมีมนต์ขลังและอัศจรรย์มากๆครับ องค์นาคราชองค์ดำจะอยู่ด้านล่าง ประดิษฐานรูปปั้นขนาดใหญ่ ขวางธารน้ำไว้กลายเป็นบ่อน้ำไว้ใช้ของวัด เราเดินไปกราบองค์ดำกันครับ แนะนำว่าให้เดินด้วยความระมัดระวัง เพราะทางเดินมีความแคบและลาดชันมากๆครับ โดยเฉพาะยามฝนตกจะลื่นให้ระมัดระวังกันเพิ่มเติมครับ เมื่อเดินลงมาเพื่อมุ่งหน้าไปกราบองค์ดำ เราจะพบเห็นถ้ำของพ่อปู่พญานาคที่มีชื่อว่าถ้ำรอด ที่มีความยาวประมาณ สามสิบห้า เมตร กว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร สูงประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร เพื่อกราบสักการะขอพรกับพญางูใหญ่ นาคราชองค์ดำห้าเสียน ความยาว สี่สิบ เมตร โดยส่วนหางและส่วนหัวจะอยู่กันคนละฝั่งของทางเข้าและทางออกของถ้ำ ซึ่งเห็นแล้วทำให้ผมรู้สึกศรัทธาในความเพียรของเจ้าอาวาสและชาวบ้านในพื้นที่ครับ ส่วนที่มาของพญานาคองค์ดำห้าเสียน ท่านเจ้าอาวาสวัดภูยอดรวยได้เล่าว่า มีโยมมาเที่ยวที่วัด แล้วท่านเลยพาเที่ยวชมวัด และพาไปที่ถ้ำรอด รวมถึงได้พาเดินลอดถ้ำด้วย ระหว่างในถ้ำได้มีโยมคนหนึ่งพูดขึ้นว่า เป็นพญางูใหญ่ จะให้น้ำที่นี่ใช้ ให้พากันสร้างฝายให้วัด เนื่องจากที่วัดขาดน้ำ เพราะน้ำที่วัดทั้งใช้อุปโภค บริโภค และให้สัตว์ป่า รวมถึงใช้ดับไฟป่าเกือบทุกปี หลังจากนั้นได้มีการบอกบุญต่อกันเรื่อยๆ จนมีการเริ่มสร้างฝายให้วัด จนฝายเสร็จ หลังจากฝายเสร็จประมาณหนึ่งเดือน ศิษย์พระอาจารย์ได้ฝันว่ามีผู้ให้ทรัพย์ ซึ่งหมายถึงบารมี ความเจริญ ความพัฒนา สามคืนซ้อนติดกัน แต่ต้องสร้างให้ร่างพญางูใหญ่ จึงเกิดแรงศรัทธาของเจ้าอาวาส ชาวบ้านและผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมสร้างพญางูใหญ่ขึ้น จึงสำเร็จ จึงทำให้เกิดความศรัทธาที่มีต่อองค์นาคราชองค์ดำ ที่มีคนใกล้ไกล เดินทางเข้ามาเพื่อชมบารมี และมากราบขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล โชคลาภ ต่างสำเร็จผลตามประสงค์ ยิ่งทำให้เกิดแรงศรัทธามากมาย จึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของผู้ที่มีจิตศรัทธาต่อองค์พญานาค และสายมูเตลู แวะเวียนเข้ามาวัดไม่ขาดสาย ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ วัดได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยความศรัทธาของผู้คนมากมายคาถาบูชา พญานาคราชองค์ดำ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชยสิทธิธนัง ลาภัง พญาองค์ดำ อหังวันทามิ ข้าพเจ้าขอบูชา พระยาองค์ดำ ด้วยความศรัทธา ที่มีต่อองค์พญานาคทุกตระกูล ขอทรัพย์และลาภอันประเสริฐ ความเจริญรุ่งเรือง จึงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และครอบครัวด้วยเทอญ หากชอบวิดีโอคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ